อรุณสวัสดิ์จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอก เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เช้าแล้วนะ ฮัลโหล อรุณสวัสดิ์ยามเช้า บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ สดชื่น หลังจากฝนตกเมื่อวาน อากาศจะเย็นมากๆ แสงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขกันนะคะ รับแสงอรุณตอนเช้าๆ โอ้ยหนาวจ้ะลมหนาวลมหนาว ลมพัดอ่อนๆวิวๆมา ดูแล้วเงียบๆเหงาๆจัง นกกาออก เริ่มออกเที่ยวแล้ว นกกาก็เริ่มออกหากิน ก็เหมือนกับคนเรานะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็รีบกัน บางคนก็กินกาแฟ บางคนตื่นขึ้นมาก็หุงข้าว ส่วนพี่เล็กตื่นมาก็กวาดพื้นถูพื้น ดูลม เสียงนกเสียงธรรมชาติเอ้ยเดี๋ยวพี่เล็กให้ดู เดี๋ยวพี่เล็กให้ดูตัวอะไร มีต้นไม้ โค่นมาบ้านพี่เล็กยังไม่ได้ตัดเลย เดี๋ยวพี่เล็กให้ดูนะว่าตัวอะไรเอ้ย นี่ นกมากินหอย มันพี่เล็กหอยจะเยอะนะ หอยอะไรไม่รู้ที่เกาะกำตามพื้นตามกำแพงตามต้นไม้ โอ้ยทำไมไม่หันหน้ามาเลยนะคะ เนี่ยถ้าพี่เล็กไปถ่ายใกล้ๆเขาก็จะบินหนี อดดูเลย บ้านพี่เล็กก็เรียกว่า นกอะไรนกฮูกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นกอะไรเนาะ ตัวสีส้มๆ คอดำหางดำ เดินมาแล้ว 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 เขาจะอยู่แต่แถวนี้แหละ ไม่ไปไหน เที่ยวหากินตามแถวนี้ อากาศเย็นจัง ลมพัดมาโวยๆ เย็นๆ โอเคนะคะ พี่เล็กก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ กันนะคะ มีความสุขกันทุกท่านนะคะ